สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดชื่อครั้งแรก ความหมายดีมาก มิว นิษฐา เปิดชื่อเล่นลูกชาย ทายาทหมื่นล้านคนเล็ก ความหมายดีมาก เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วสำหรับนางเอกสาว มิว นิษฐา ภรรยาสุดที่รักของไฮโซเซน ธราพุทธ คูหาเปรมกิจ หลังได้คลอดลูกชายคนเล็ก หน้าตาน่ารักน่าชัง โดยในอินสตาแกรมของมิวได้ลงภาพและเขียนข้อความไว้ว่า Welcome to the world baby ด้านสามีไฮโซเซนก็ลงภาพของหนุ่มน้อยสมาชิกใหม่ของบ้าน พร้อมกับเขียนข้อความว่า ยินดีต้อนรับหนุ่มน้อยของครอบครัวเรา ล่าสุดแม่มิวเปิดชื่อเล่นครั้งแรกของลูกชายทายาทหมื่นล้านคนเล็กของตระกูลคูหาเปรมกิจ ซึ่งมีชื่อว่าน้องมาคิน ชื่อไพเราะและสอดคล้องกับชื่อของพี่สาวอย่างน้องมาลินมากๆ โดยสาวมิวแคปชั่นว่า มาคิน I am officially mother of two หลายคนเห็นแล้วต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม พร้อมกับบอกว่า ลูกชายหน้าตาน่ารัก น่าเอ็นดูมากๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ